Utility Sector เรามองภาพบวกกับกลุ่ม Utility ของไทย จากหลายๆ Catalyst นะครับที่เป็น Upside สำหรับกำไรในอนาคตนะครับจากการเปิดรับซื้อไฟฟ้า Renewable Phase 2 แผน PDP 2024 รวมถึงก็ได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาลง แล้วก็ Earning Momentum ที่ยังค่อนข้าง strong ในช่วงครึ่งปีหลัง ประเด็นแรกนะครับก็คือเร็วที่สุดเลยคือการเปิดรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเฟส 2 นะครับซึ่งทางกกพ.เนี่ยก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่ามีอนุมัติรับเปิดรับซื้อไฟฟ้าพลังงานทดแทนในลักษณะ Feed in Tariff รอบแรกเฟส 2 นะครับจำนวน 2,180 เมกะวัตต์ก็แบ่งเป็น Wind Power 600 เมกะวัตต์แล้วก็ Solar 1,580 เมกะวัตต์นะครับโดยจะให้สิทธิ์กับกลุ่มรายชื่อเดิมก่อนนะครับแล้วก็จะเปิดอีก 1,488 เมกะวัตต์เป็นการทั่วไปหลังจากนั้นนะครับรวมถึงตัว PDP 2024 ก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นเรื่องการอนุมัติจากครม.น่าจะออกมาช่วงต้นปีหน้า ซึ่งก็จะมีแผนที่จะรับซื้อตัว Renewable อีกประมาณ 34,000 เมกะวัตต์อีกนะครับดังนั้นก็คือจะเห็นตัว Capacity เนี่ยน่าจะเห็นการ growth ของใน Utility บ้านเราค่อนข้างเยอะช่วงอีก 1 ปีถึงอีก 10 ปีข้างหน้านะครับในส่วนของอันที่ 2 สถานการณ์ตลาดโลกก็เริ่มกลับมาเป็นบวกให้กับอุตสาหกรรมนะครับได้แก่ดอกเบี้ย ซึ่งดอกเบี้ยปกติแล้วเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเป็นบวกมากเนื่องจากว่ากลุ่ม Utility เนี่ยก็จะมีการกู้เงินค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าต้องโปรเจกต์ขนาดใหญ่ก็จะมีการกู้แล้วก็ใช้ DE เนี่ยสักประมาณ 3 ใน 4 ก็ประมาณสัก 3 ส่วน แล้วก็ Equity 1 ส่วนหลังจากนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์นะครับจากคนที่มีในส่วนของดอกเบี้ยลอยตัวมากที่สุดนะครับซึ่งที่เราเช็คกับทางกลุ่มเนี่ยก็ GPSC เนี่ยจะมีดอกเบี้ยลอยตัวมากที่สุดนะครับประมาณ 35% ของ total interest bearing debt ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว GULF เนี่ยกับ BGRIM จะมีสัดส่วนดอกเบี้ยลอยตัวอยู่ใกล้ๆกันประมาณสัก 14-15% นะครับดอกเบี้ยขาลงเนี่ยก็จะเป็นบวกกับ GPSC ที่สุดเราคาดว่า cycle ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยก็จะยาวสักประมาณ 1-2 ปีข้างหน้าโดยทุกๆ 50 basis point ที่ลงเนี่ยก็จะทำให้ GPSC เนี่ยมีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณสักเกือบๆ 5% BGRIM เนี่ย 3% แล้วก็ GULF เนี่ย 0.5% แล้วค่าเงินบาทที่แข็งค่ามากนะครับประมาณ 9.8%ในไตรมาสที่ 3 ก็จะส่งผลบวกต่อกำไรในกลุ่มโรงไฟฟ้าในช่วงไตรมาส 3 เช่นกันนะครับแต่ละเจ้าเนี่ยก็จะมีดอลลาร์ debt เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอย่างก็มี US dollar debt ประมาณ 41% BGRIM 21% แล้ว GPSC 5% เราทำ sensitivity analysis ทุกๆ บาทนะครับที่แข็งค่าประมาณ 0.5 บาทต่อดอลลาร์ต่อปีเนี่ยจะทำให้ BGRIM มีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ 8% นะครับในส่วนของ GULF เนี่ย 1.4% แล้วก็ GPSC 2.9% แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับสำหรับ core earning momentum ครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็ยังมอง positive นะครับ GULF เนี่ยโดดเด่นที่สุดนะครับจากการกลับมา record high นะครับก็มีการประกาศ COD ไปแล้วนะครับ GPD Unit 4 ตุลาคม แล้วก็ทยอย COD หลาย ๆ เจ้าในส่วน Solar Rooftop อีกนะครับในส่วน GPSC เนี่ยก็ได้ contribute ที่ดีขึ้นจาก Avada ในส่วน Fully COD สำหรับ CFXD นะครับก็เป็น Offshore Wind Farm Project แล้วก็ไซยบุรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงหน้าเขาที่มีน้ำเข้ามาเยอะด้วยนะครับบริกิมเนี่ยคาดว่าได้รับผลกระทบจาก gas cost เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะมี demand ของ IU เข้ามาชดเชยได้บางส่วน โดยรวมเรายังคง positive กับ sector นะครับโดยหุ้น Top Pick เนี่ยก็ยังเป็น GULF แล้วก็เรามีการอัปเกรด GPSC เนี่ยมาเป็น outperform ส่วน BGRIM เนี่ยยังคงแนะนำ neutral